สุราชุมชนครับถ้ามันได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งครับการดึงดูดคนมาเพื่อมากินในพื้นที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดของมันเนี่ยครับมันส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองแน่นอนเกิดการแข่งขันก็ยังได้ว่าแข่งขันหาเหล้าขาวแชมเปี้ยนว่าแชมเปี้ยนในประเทศไทยอยู่ในจังหวัดไหนจังหวัดนั้นก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าคนก็จะต้องไปกินแชมเปี้ยนตัวนั้นนะเหมือนคนไปกินกาแฟเมล็ดเนี้ยที่ปลูกที่ดอยเนี้ยแต่เนี้ยเราจะไปกินเหล้าขาวที่เนี้ยที่ผลิตโดยผลิตภัณฑ์ของพื้นที่นี้โดยเฉพาะ สุราชุมชนอ่ะมันมี community ของมันอยู่แล้ว โดยเฉพาะคราฟต์เบียร์เองก็ตามเป็นก็เป็น community ที่แข็งแรงมาก หากเคยไปเดินตามพวกงานมหกรรมต่างๆ หรือว่างานสุราชุมชนต่างๆนะครับ จะเห็นว่าไอ้กลไกการมาออกบูธของเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่มาขายของนะครับ แต่มันคือกิจกรรมทางสังคมของเขาที่เขาได้มาเจอเพื่อนมาเจอพี่ๆน้องๆที่ทำสุราชุมชนเหมือนกัน และสิ่งเหล่านั้นนะครับคือกลไกของการแลกเปลี่ยนความรู้ หรือแลกเปลี่ยนนวัตกรรมต่างๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จริงๆรัฐบาลเพื่อไทยเราก็สานต่อนโยบายมาจากรัฐบาลไทยรักไทยในอดีตนะครับที่นำโดยท่านทักษิณชินวัตรในขณะนั้นเองเนี่ยครับมันเป็นจังหวะที่เรามีการปลดล็อกให้สามารถส่งเสริมสุราชุมชนครั้งแรกในคราวนั้นเรามองว่าวัฒนธรรมสุราครับอยู่คู่กับประเทศไทยมานานอยู่ทุกจังหวัดทุกพื้นที่แต่เราไม่เคยหยิบมันขึ้นมาบนโต๊ะให้มันถูกต้องมันก็เลยถึงเวลาที่เรากลับเข้ามาครับเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะเอาเรื่องนี้กลับมาผลักดันใหม่เพื่อเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนครับ กลไกต่อไปของภาครัฐเนี่ยก็คือต้องไปส่งเสริมทำยังไงก็ตามให้เขาสามารถแข่งขันได้จริงคำว่าแข่งขันได้จริงไม่ได้หมายความว่าต้องลดภาษีเสมอไปนะครับแต่มันมีกลไกอื่นๆได้ไหมในการสนับสนุนเช่นการสนับสนุนทุนได้ไหมผมเคยคุยกับรัฐมนตรีเผ่าภูมิแกก็พูดว่าจะมีแนวคิดเรื่องของการคุยกับพวกธนาคารต่างๆให้เขาให้การสนับสนุนธุรกิจสุราธุรกิจสุราเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับสินเชื่อโดยธนาคารเพราะว่ามองว่าเป็นธุรกิจสีดำกลไกหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ทำให้เขาสามารถเข้าถึงสินเชื่อมันก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะมีต้นทุนในการทำธุรกิจที่ลดลงหรือเขาสามารถก่อตั้งธุรกิจเขาได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปพึ่งพาเงินทุนจากข้างนอกหรือว่าไปกู้ยืมในดอกเบี้ยที่ราคาแพงกลไกเหล่านี้ก็จะลดราคาลงมาได้หรือการที่เขาให้เขาผลิตในประเทศได้ไม่ต้องผลิตนอกประเทศเนี่ยครับมันก็จะทำให้สินค้าเขามีราคาถูกลงได้เราคาดหวังให้สินค้าของชุมชนหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยครับมีราคาที่แข่งขันกับรายใหญ่ได้เราไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะดั้มราคาของราคาสุราทั้งระบบลงมาเพื่อให้คนเข้าถึงมันก็เป็นกลไกที่รัฐบาลเองก็จะต้องคิดทั้งสองขาครับทั้งขาของเศรษฐกิจแล้วก็ขาของผลกระทบทางสังคมควบคู่กันไป เราก็คาดหวังว่ามันจะเคลื่อนไปต่อไปถึงการรับรู้ของคนทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศทำให้อุตสาหกรรมสุราของไทยเนี่ยครับมันเป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นเหมือนกับที่เกาหลีเขามีโชจูหรือว่าญี่ปุ่นมีสาเกหรือในยุโรปต่างๆมีไวน์ประจำพื้นที่เนี่ยครับเราก็คาดหวังว่าสุราชุมชนของไทยเนี่ยครับก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการสร้างเอกลักษณ์ของพื้นที่เราจะไม่ได้มีสุรารายใหญ่ไม่กี่เจ้าแต่เราจะมีสุราประจำสกลนครสุราประจำสุรินทร์เชียงใหม่เชียงรายหรือแม้กระทั่งภาคใต้ต่างๆเนี่ยครับพวกกลุ่มสงขลาประจวบต่างๆเขาก็จะมีสุราชุมชนของเขาที่นำผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เขาเอา story ในพื้นที่เขามาเล่าเรื่องประกอบกันกับการท่องเที่ยวในอนาคตเราอาจจะเห็นว่าถ้าเราเอาสุราชุมชนมา pairing กับอาหารสมมุติว่าเรามี chef's table หรือว่าเรามีเชฟมิชลินสองดาวสามดาวที่เป็นคนไทยเขาเอาสาเกหรือว่าเอาเหล้าจากต่างชาติมากินอยู่แล้วทำไมเขาไม่เอาเหล้าในประเทศไทยเอาเหล้าขาวเอาไวน์ผลไม้ลองมา pairing ดูซิว่ากินผัดไทยต้องกินกับเหล้าอะไรกินแกงเขียวหวานกินกับอะไรสิ่งนี้ครับมันไปได้อีกเยอะมากเลยครับหากเรานำ story ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นำมาเล่าต่อเช่นเรามีสุราประจำเชียงใหม่ซึ่งสุราประจำเชียงใหม่ตัวนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ของมันแล้วนะครับแต่หากนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วไปตามบาร์ต่างๆในเชียงใหม่สุราตัวนี้มันจะถูกนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันมันก็จะเกิด experience ที่ที่เปลี่ยนไปกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นเนี่ยครับถูกต่อยอดไปในธุรกิจเกี่ยวข้องแล้วมันก็จะดึงดูดการท่องเที่ยวดึงดูดเม็ดเงินให้เกิดการเดินทางมาซ้ำหรือว่าในต่างประเทศมันมีการท่องเที่ยวในลักษณะที่ว่าไปเยี่ยมชมไร่ไวน์ไปเยี่ยมชมกลไกในการหมักไวน์กว่าจะได้ไวน์หนึ่งหยดมามันยากแค่ไหนเช่นเดียวกันครับเราก็ทำแบบนั้นได้ว่าหากสุราชุมชนบางตัวของเรามันได้รับการยอมรับไปถึงระดับโลกเขาก็อาจจะอยากมาทัวร์มาดูสุราชุมชนตามพื้นที่ต่างๆตั้งแต่การปลูกผลผลิตทางการเกษตรนำมาเก็บเกี่ยวนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยครับมาแปรรูปเป็นสุราต่อกลไกต่างๆที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดเนี่ยครับมันจะสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างเม็ดเงินที่จะเข้ามาในพื้นที่สร้างอาชีพให้กับพี่น้องต่อไป